สวัสดีครับทุกคนในสัปดาห์นี้เนาะเราจะกลับมาวิเคราะห์หุ้นที่ผมเล่นในตลาดสหรัฐอเมริกาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะผมได้มีสอนพื้นฐานการลงทุนในเรื่องของการ เข้าลงทุนในจังหวะที่ตลาดเนี่ยกำลังจะทำ new high เนาะไม่ทราบว่าทุกๆคนเนี่ยได้มีลองเอาไปฝึกกันหรือเปล่า ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่ผมสอนเนี่ยไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาเชื่อนะผมอยากจะเอาไอ้ผมอยากจะให้ นักลงทุนทุกท่านเนี่ยเอาสิ่งที่ผมสอนครับไปลองดูว่ามันเป็นจริงอย่างอย่างที่ผมบอกในตลาดหุ้นหรือเปล่าเนาะแต่ผมก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่ามันก็เป็นจริงอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าสิ่งที่ผม เอามาสอนเนี่ยมันเป็นเทคนิคเนอะหรือมันเป็นวิชาที่ผมใช้ในการทำเงินจริงจากตลาดเนาะถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันในสัปดาห์นี้เลยดีกว่านะครับว่าเราจะมาเล่นวิเคราะห์หุ้นตัวไหนกันเนาะในสัปดาห์นี้ครับผมจะเอาหุ้น ABNB เนาะซึ่งเป็นหุ้นที่ผมเล่นจริงในตลาดสหรัฐอเมริกาเนาะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าเนี่ยทำไมผมถึงเลือกเข้าลงทุนตัวนี้และ เวลาจะเข้าลงทุนเนี่ยมันเข้าตรงไหนเนาะ แต่อย่างแต่อย่างอย่างอย่างที่ผมบอกเหมือนเดิมนะครับว่าผมจะไม่สามารถถึงขนาดวิเคราะห์เจาะลึกอ่าน demand supply ใช้ volume profile อะไรพวกนี้ได้นะเพราะว่าพวกนั้นอ่ะมันจะต้อง มีการปูพื้นมาเยอะเนาะถ้ายังไงเนี่ยสนใจยังไงสามารถอ่านรายละเอียดตามลิงก์ด้านล่างได้เนาะสามารถไปสมัครคอร์สเรียนของผมตัว Advanced ได้ผมจะมีสอนไว้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนอย่างละเอียดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคัดหุ้นการดู relative strength การดู fundamental แล้วก็เรื่องของ technical ที่ผมใช้ต่างๆนะครับสามารถไปดูได้ใน description เนาะคราวนี้ เรามาดูกันครับตัว ABNB เนาะผมจะเปิดภาพกว้างมาก่อนเหมือนทุกครั้งนะครับเวลาเราเล่นหุ้นหรือว่าเราเราจะเลือกวิเคราะห์หุ้นมาลงทุนสักตัวเนาะไม่ควรจะหลับหูหลับตาดูเฉพาะส่วนทางขวาของกราฟนะครับเราต้องย้อนกลับมาอย่างน้อยถ้าให้ผมแนะนำหนึ่งปีครึ่งถึงสองปีอย่างนี้เราจะเห็นว่า ABNB ครับเขาเข้า ไอ พี โอ ตอนเท่าไหร่ตอนปี สองสิบเนาะ December ยี่สิบก็คือต้นปี ยี่สิบเอ็ดนั่นแหละคราวนี้เห็นปะเขาทำอะไรครับ กรอบเนี้ย เห็นพฤติกรรมอะไรไหมมันเหวี่ยงมากเลยถูกไหมครับเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอันนี้แหละครับเป็นพฤติกรรมของการ ยกทุบออกของเห็นไหมแล้วราคามันก็ไหลลงมาแล้วเขามาเก็บบริเวณโซนนี้เห็นไหม เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะ หลังจากยกเก็บขึ้นมาแล้วเขาผ่าแนวต้านนี้ขึ้นมาถูกไหมครับยกขึ้นมาปุ๊บไม่พ้นถูกไหมครับยกขึ้นมามายืนพ้นจริงๆอ่ะคือตรงโซนนี้จะทำเป็นอีกกรอบหนึ่งเป็นกรอบ re-accumulation เนาะจุดที่ผมเข้ามาสนใจหุ้นตัวนี้คือประมาณตรงนี้นะเดี๋ยวผมซูมกลับเข้าไปให้ดูเนาะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมลบตรงพวกนี้เลยนะครับ จะได้ไม่เกะกะเนาะ เนี่ย จุดที่ผมเริ่มสนใจหุ้นตัวนี้มันคือประมาณตรงนี้เนาะเพราะว่าทำไมครับเราจะเห็นว่าในช่วงก่อนเขาเก็บสะสมของมาถูกไหมยกไม่ผ่านแล้วหลังจากนั้นราคาก็ยกผ่านขึ้นมาอยู่บริเวณโซนบนจากแนวต้านครั้งก่อน และขึ้นมาทำการย่อย supply บริเวณโซนนี้เนาะอย่างที่ผมบอกการเข้าลงทุนในลักษณะนี้ มันจะเป็นการเข้าลงทุนในลักษณะของ Advanced Wyckoff เนาะซึ่งเหมาะกับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกในสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าตัวทฤษฎีการอ่าน Demand Supply เนี่ยมันจะค่อนข้างใช้ได้ผลดีเยี่ยมเลยสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา เพราะว่า liquidity เขาสูง การที่ demand และ supply มันเยอะเนี่ยเขาเรียกนะเงินมันเยอะ demand และ supply มันสู้กันเนี่ยมันจะเห็น dynamic ได้ค่อนข้างชัด แต่ถ้า liquidity มันต่ำหรือว่าเงินที่มันเข้าออกสภาพคล่องมันต่ำเนี่ยครับ บางครั้งอาจจะมีช่วงหนึ่ง demand เยอะช่วงหนึ่ง supply เยอะอย่างเงี้ยมันก็ดูดูแล้วมันดูเหมือนว่าจะใช้ได้ แต่มันก็จะไม่แม่นเท่ากับ ตลาดที่มีผู้ซื้อผู้ขายจำนวนมากนะซึ่งก็คือตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาที่ผมมาเล่นลงทุนในปัจจุบันนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าไอ้กรอบเนี้ยเราจะวิเคราะห์ยังไงเนาะ โดยส่วนตัวครับเราจะเห็นว่าเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมเป็นการยกขาขึ้นที่ค่อนข้าง strong หลังจากนั้นครับเขาจะทำเหมือนทุกครั้งที่ผมวิเคราะห์ให้ดูจำได้ไหมผมจะวาดให้ดูคร่าวๆนะ ผมลบก่อน นี่คือการดึงกลับจากแรงขายของ supply ครั้งแรกเดี๋ยวผมวาดให้มันตรงๆหน่อยแล้วกันนะ เห็นไหม ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เห็นอะไรไหมครับ เห็นว่ามันสั้นลงเรื่อยๆป่ะ แล้วดู volume สิครับ เห็นไหม volume มันไม่มีนะ ถ้าให้ดูถ้าโดยส่วนตัวของผมเนี่ย เราจะเห็นด้วยซ้ำนะครับว่า volume มันอะอยู่ในระดับที่เบาบางลงไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าตอนช่วงก่อนเห็นว่าตรงเนี้ยมันยังจะมีแรงขายมาบ้างที่เป็นแรงขายใหญ่ๆเนาะ แต่ตรงเนี้ยเห็นไหม ไม่มีแล้ว แล้วเราจะเห็นนะครับว่าลักษณะการยกขึ้นน่ะตลาดทำอะไรครับ ตลาดยก low ขึ้นตลอดเดี๋ยวผมวาดให้มันเห็นชัดๆแล้วกันนะ เห็นไหม ยก low ยก low ยก low การที่เขายก low หมายความว่าเขายอมจ่ายแพงขึ้น สำหรับของที่เป็นของชิ้นเดิม ไม่งงเนาะตอนแรกสมมติถ้าอยู่ตอนนี้ในเวลานะผมยอมจ่ายหนึ่งร้อยสิบสี่เหรียญโดยประมาณเพื่อซื้อหุ้น Airbnb ทำไมผมถึงยอมจ่ายแพงขึ้นเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญ แล้วทำไมผมถึงยอมจ่ายแพงขึ้นอีกเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าเหรียญเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญเพื่อซื้อของชิ้นเดิม เพราะอะไรครับ ตามหลักการของแนวโน้มขาขึ้นผมกลัวตกรถ ผมเลยต้องรีบมารับไว้ก่อนถ้า ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าผมไม่ต้องการของ ตอนแรกราคาอยู่ตรงนี้ถ้าผมไม่ได้ต้องการมากผมก็จะรอให้ราคามันกลับมาที่เดิมแล้วค่อยซื้อ ไม่มีเหตุผลต้องรีบนี่ถูกไหมแต่ถ้าผมกลัวว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ขึ้นเดี๋ยวมันเอ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปก่อนเดี๋ยวมันไปก่อนเดี๋ยวมันไม่ลงมารับเราทำไมครับ ผมเริ่มเกิดความอยากซื้อ อันนี้คือ demand นะ demand ไม่ใช่จำนวนผู้ซื้อที่มากกว่าจำนวนผู้ขายนะ อันนั้นเป็นสิ่งที่เข้าใจผิดนะครับ เพราะว่าในทุกๆการซื้อต้องมีคนที่ขายหุ้นให้เราเสมอ ไม่งั้นเราจะไปซื้อกับใครอะถูกไหม demand มันเป็นความต้องการซื้อต่างหากที่ผู้ซื้อมีความต้องการซื้อสูงขึ้น ต้องการซื้อในระดับราคาที่สูงขึ้นไป เห็นไหม เราได้เห็นเป็นการยก low ยก low ยก low เห็นแค่นี้ เราเห็น story เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นลักษณะการอ่านของ Wyckoff แบบ Advanced เนาะ จะเห็นว่าตรงนี้มันไม่ได้มีลักษณะของกรอบ Wyckoff เลยนะครับ พฤติกรรมที่ดูเหมือนจะเป็นของ Wyckoff จริงๆอ่ะมีแค่ตรงนี้เนาะ ที่ลักษณะมันคล้ายๆสปริงดึงลงไปแล้วดึงขึ้นมาแล้วอย่างนี้ เห็นไหม แต่อันเนี้ยไม่มี ไม่มี phase ที่ชัดเจนให้เราเห็น phase ที่ดูเหมือนจะเป็น phase จริงๆของ Wyckoff ก็มีแค่ตรงนี้เนาะ ผมกดผิด ที่ดูเหมือนของ Wyckoff จริงๆจะเป็นตรงนี้ เห็นไหมยกขึ้นมากระแทกหนึ่งกระแทกสองแล้วหยุด แล้วตลาดออกข้างถูกไหมครับทำกรอบ reaccumulation แต่ถ้านักลงทุนทุกท่านดูเนี่ยจะเห็นได้เลยนะว่ามันไม่มีแบบเหมือนทุกทีที่ผมสอนเนาะมันไม่ได้มีลักษณะของแบบกรอบอย่างนี้ถูกไหมแล้วปุ๊บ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 เขย่า shakeout อย่างนี้ไม่มีนะ อันเนี้ยมันเป็น standard Wyckoff ทุกคนเห็นหมด แต่ลักษณะเนี้ยเวลาอ่านนะครับ เราต้องอ่านบน demand และ supply ล้วนๆเลย มันเลยเป็นสาเหตุนะว่าผมเลยต้องทำคอร์สแยกจากคอร์ส standard Wyckoff มาเป็นคอร์ส advanced เนาะไม่งั้นเนี่ย เวลายัดทั้งหมดเข้าไปรวมกันเนี่ย แล้วยังใช้ไม่คล่องเนี่ย ผมบอกได้เลยนะว่าโอกาสที่จะผิดพลาดเนี่ยสูงมากๆ เพราะว่ามันมันต้องใช้ screen time หรือว่าการมองเนี่ยแล้วก็การศึกษาที่ลึกระดับหนึ่งนะผมเลยทำเป็นคอร์สแยกไว้ และอันนี้เป็นเทคนิคเพิ่มเติม ในสัปดาห์ที่แล้วผมบอกว่าเราต้องซื้อ new high ถูกไหมครับ supply มันถึงจะน้อย แต่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่ต้องซื้อ new all time high ก็ได้ ที่ผมพูดแบบแบบนั้นหมายความว่าอะไร การที่ผมสอนในอย่างที่ผมสอนในคอร์สไม่ใช่ ผมสอนในไลฟ์ไลฟ์ที่แล้วเนาะ ผมจะแนะนำให้ซื้อตอน all time high แต่ในความเป็นจริงครับ เราสามารถซื้อแค่ new high ห้าสิบสอง week high ก็ยังได้ เพราะว่าการที่ซื้อ new high มันช่วยกำจัด overhead supply ออกไปให้เราระดับหนึ่งได้เห็นไหม ผมซื้อตรงนี้ถูกไหมครับ ผมซื้อตรงนี้นะ ผมย้อนกลับมากี่วัน เนี่ยประมาณปีครึ่ง ตรงเนี้ยทุกคนที่ซื้อด้านล่างตรงเนี้ย กำไรหมดแล้ว เผลอๆคนที่ซื้อมาทั้งหมดขายคืนหมดแล้ว เพราะว่าทำไมครับ อันนี้เป็นพฤติกรรมการย่อยของ ย่อยของคนที่อยากขายทั้งหมดขายเสร็จแล้วหุ้นมันเลยสามารถขึ้นไปได้ ผมเลยเข้าลงทุนในจังหวะนี้ เข้าลงทุนแล้วก็ถือหุ้นไป พอถือปุ๊บ เดี๋ยวผม ซูมกลับมาให้ดูนะ พอถือปุ๊บ ลักษณะการเทรดของผมเป็นการเทรดแบบ swing trade จะไม่ถือข้าม pullback ดังนั้น หลุด low เห็นไหมเดี๋ยวผมวาดให้ดูนะปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม หลุด low ทิ้ง ทิ้งเลยนะ อันนี้เป็นสาเหตุที่ผมแนะนำทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนในคอร์สของผมหรือเปล่านะ ว่าเราต้อง define หรือกำหนด รูปแบบในการลงทุนของเราให้ดี เราจะเป็นอะไร เราจะเป็น day trader เราจะเป็น swing trader เราจะเป็น position trader เพราะว่าในรูปแบบของแต่ละรูปแบบครับ มันจะมีลักษณะการถือหุ้นและการ manage trade ที่ไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าเราเล่น day trade ไม่ได้ดู time frame นี้นะครับ ต้องลงไปดู ห้า นาที สิบห้า นาทีนู่น สิบห้า นาทีบางครั้งผมมันยังมันยัง มันยังใหญ่ไปเลยนะสำหรับ day trade บางคน บางคนเนี่ย ถ้าตลาด liquid มาก ๆ ไปดูกราฟนาที ถึงจะเหมาะสมกับการเล่น day trade แต่ถ้าเล่น swing trade สำหรับผมกราฟ day ถือว่าดีแล้ว ถ้าเล่น position trading อาจจะใช้กราฟ day เหมือนกัน แต่ลักษณะการเล่นของเขาจะถือข้าม pullback อย่างเงี้ย ถือข้าม pullback ถือข้าม pullback ที่ค่อนข้างลึกได้ แต่ถ้าเป็นอย่างของผม pullback อย่างนี้ยอมรับได้ ถ้าเริ่มหลุด low มันจะเริ่ม shift time frame แล้ว มันจะเริ่ม shift เป็น pullback ที่ลึกขึ้น ผมจะไม่ถือแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะ reset แล้วไปต่อนะ อันนี้มันเป็น pros and cons ที่เราต้องยอมรับให้ได้นะครับ เพราะเพราะว่าบางคนเนี่ย พอกำหนดตัวเองเป็น position เป็นเป็น swing trader ปุ๊บ หลุด low ปุ๊บ เราทิ้งสักพักเขา reset ไปต่อ แล้วมาเสียใจ เฮ้ยทำไมเราไม่ถือวะ แต่ตอนแรกเราเป็นคนกำหนดเองนะว่าเราจะเล่น swing trading นะ สักพักทำไมครับ เริ่มเกิด style shift shift ไป shift มา shift ไป shift มา สุดท้ายนะ ระบบอะไรก็ไม่มีเล่นแล้วก็เจ๊ง สุดท้ายก็ล้มหายตายจากจากตลาดไปเนาะ อันนี้ต้องเป็นอะไรที่ ผมแนะนำว่าต้อง define ให้ชัดและ stick to the plan เนาะ อย่างเงี้ยผมทิ้ง ทิ้งเลย เหมือนกับ ถ้า ทุกคนมีตามตัวเพจผมอยู่เนาะ ผมเข้าลงทุนหุ้น พี ไอ เอ็ม ตรงนี้น่าจะยังจำกันได้ถูกไหมครับ เกิดสัญญาณขาย ผมทิ้งเลย มีโอกาสที่จะดึงกลับ significant ถึงแม้ว่ามันจะ reset แล้วไปต่ออย่างนี้ ผมไม่สนใจแล้วนะ เพราะว่าหุ้นที่ดีบางครั้งมันไม่ชอบทำเขาเรียกนะ มันจะไม่ค่อยทำแบบนี้ พอมันทำแบบนี้มันมีโอกาสที่มันจะดึงกลับอย่างมีนัยสำคัญ ผมเป็น swing trader ทิ้งทุกกรณี แต่ถ้าเป็น position trader แค่นี้ยังบอกอะไรไม่ได้นะครับ อาจจะต้องรอแบบ dip อี เอ็ม เอ หกสิบ ห้าสิบ อะไรอย่างนี้หรือเปล่าปิดด้านล่างเงี้ยแล้วค่อยทิ้ง บางคนเขาต้องรอถึงขนาดนั้น เพราะให้ชัวร์ว่าเฮ้ยมันไม่น่าขึ้นแล้ว รอถึงจะทิ้งเนาะหรือว่าอย่างอ่าอย่าง อ่ะอย่าง NVIDIA ก็ได้ ผมจะชอบเอาหุ้นที่เคยวิเคราะห์มาแล้วมาพูดซ้ำเนาะมันจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมลบอันนี้จากสัปดาห์ก่อนๆก่อนเนาะ ลักษณะอย่างเงี้ย ถ้าเป็น position trader ไม่ทิ้งนะครับ ถือตั้งแต่ข้างล่างไปถึงนู่นเลย แต่ถ้าเป็น swing trader อะซื้อมาด้านล่าง เนี่ยประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ก็อาจจะทิ้ง ตรงนี้ทิ้งหรือเปล่าไม่รู้ แต่หลุด low นี้ทิ้ง ต้องทิ้งแล้ว เพราะว่ามันหลุด low อาจจะโดนหลอกแต่ต้องทำใจยอมรับให้ได้ เพราะนี่เป็นสไตล์การ swing trade เนาะ ทรงไม่เสียห้ามทิ้งเด็ดขาด แต่ position มันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คืออะไรครับ ถือแล้วกินคำใหญ่ถ้าหุ้นมันถูก แต่ข้อเสียคือมันจะ lag และอาจจะต้อง give กำไรคืนไปค่อนข้างเยอะ ถ้าวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานไม่ดี อาจจะเจ็บหนักกำไรที่สมมติตอนแรกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะคืน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ position trading เป็นเรื่องปกติเนาะ คราวนี้เรากลับไปดู ABNB กัน อันนี้ก็จะเป็นหุ้นประจำสัปดาห์นี้นะครับ เราจะเห็นได้นะว่าเวลาวิเคราะห์นะ เราจะเราจะดูทั้งภาพกว้างและก็ภาพย่อยนะ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเวลาเราวิเคราะห์เนี่ย มันจะไม่มีร่องรอยที่ชัดเจนให้เรามาดูเป็น phase phase เหมือนกับของ Wyckoff Standard นะ แต่จะเป็นอย่างที่ผมบอกอย่างเงี้ย เช่นแบบเราต้องดูเรื่องการย่อตัวใช่ไหมครับ เราต้องดูรูปแบบดู volume ดูราคา แล้วก็ดู flow โดยรวม แต่สำหรับนักลงทุนที่อยู่ในคอร์สเนี่ยไม่ต้องกลัวนะผมมีสอนให้อย่างละเอียด ถ้าสนใจยังไงสามารถอ่านใน description ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ย พอเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวแอดมินผมจะดูแลเป็นอย่างดีนะ แล้วเดี๋ยวก็เรียนไปตามคอร์สเป็นวิดีโอนะ แล้วเดี๋ยวก็อย่างที่ผมบอกเนาะ มันก็จะมีตัวเอ่อตัว bonus class เข้ามาเรื่อยๆนะครับ โอเค ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ หุ้น subject company ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็น ABNB นะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเริ่มดึงกลับแล้ว อันนี้ผมก็ไม่สนใจแล้วเนาะ จะไปไหนก็ก็ก็เรื่องของเขาแล้ว แต่ถ้าแต่ถ้านะ แต่ถ้าเขา reset แบบนี้นะครับ reset ทั้งชุดใหม่เนาะ อย่างเงี้ย ผมก็พร้อมที่จะเข้าลงทุนใหม่ ไม่ต้องถือข้าม pullback แบบนี้ แล้วมารอเล่นแบบนี้ อันนี้เป็นสไตล์การ swing trade เนาะ โอเคครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ในที่มาฟังในสัปดาห์นี้เนาะ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ถ้าชอบเนื้อหาการสอนในลักษณะนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ หรือมีคำถามยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็กด subscribe ช่อง IBEX Trader Channel ด้วยไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็ตัวเนื้อหาดีๆในลักษณะนี้เนาะ ถ้ายังไงสัปดาห์นี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่เนาะในสัปดาห์ถัดๆไป ขอบคุณครับ